ค่ะ
เฮ้
ผมนั้น
หมา ว้า
เดี๋ยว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  เดี๋ยวแนทมึงให้กูคืนงานกูมาเจอแบบนี้เหรอ ไม่บอกกันว่ากูต้องเจออะไรแบบนี้เนี่ย โอ้ชีวิตกู
ไอ้เติ้ลมึงจำไม่ได้เหรอ
ใครอ่ะ
เจ้มึงไง
ปีนี้เป็นเยอะมาครอบครูมั้งนะ เป็นไปเยอะนะปีนี้ฉันยังไม่ได้ร้องก่อนเลย
เอ้า
ให้ร้องก่อนดิลิเกอะไรไม่ร้องก่อนเขาจะรู้ไหมใช่ไม่ตัวอะไรล่ะ ให้ร้องก่อนก่อน เออลิเกเขาก็ร้องก่อนเยอะแยะให้ร้องก่อนให้ฉันร้องนะ อ่าอ่าแล้วนะ โอ้ตัว ฉัน ฉันนี้ ไม่เอ้ยเจ๊เจ๊บักกูกูว่าเหมือนเหมือนไปแล้วเหมือนเกินไปแล้ว เดี๋ยวเขาคิดจริงเหมือนเกินไปแล้วเอาแค่แสดงพอ
เฮ้
เออเหมือนเหมือนเกินไป
เดินกองทาน
ทีนี้กูรับศึกสองด้านเลย อยู่บ้านบารมีกูเจอดำดงอยู่นี่กูเจอมึงอีกเอ้า แล้วกูเชื่อว่าอย่างไงเจ้าภาพขอแน่มึงเชื่อกูเถอะ เอาละ ปีนี้มึงได้บ้าทั้งปีแน่ เฮ้ย